เมื่อพูดถึงพระเยซูเป็นมนุษย์เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครสงสัยอะไรไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนแต่ถ้าบอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ผมคิดว่าอันนี้เราอาจจะมีเครื่องหมายคำถามเยอะวันนี้พระคัมภีร์ยืนยันกับเราในเรื่องนี้ครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณีมาพบกับรายการ Living Life อีกแล้วนะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสี่ด้วยกันนะครับ
ฮีบรูบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
นานมาแล้ว พระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของเราหลายครั้ง และหลายวิธีผ่านทางพวกผู้เผยพระวจนะ แต่ในวาระสุดท้ายนี้ พระองค์ตรัสกับเราทางพระบุตรผู้ที่พระองค์ทรงตั้งให้เป็นทายาทรับสิ่งทั้งปวง พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลทางพระบุตร พระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ ด้วยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้ว ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าสูงสุด พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าพวกทูตสวรรค์มากนัก เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงได้รับพระนามที่ประเสริฐกว่านามของพวกทูตสวรรค์ เพราะว่ามีใครบ้างในพวกทูตสวรรค์ที่พระเจ้าเคยตรัสกับเขาว่า เจ้าเองเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้า และยังตรัสอีกว่า เราเองจะเป็นบิดาของเขา และเขาเองจะเป็นบุตรของเรา และอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์ทรงนำพระบุตรหัวปีนั้นเข้ามาในโลก ก็ตรัสว่าให้ทูตสวรรค์ทั้งหมดของพระเจ้ากราบนมัสการพระบุตร ส่วนพวกทูตสวรรค์นั้น พระองค์ตรัสว่า พระองค์ทรงสร้างพวกทูตสวรรค์ของพระองค์ให้เป็นดุจลม และทรงสร้างบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ให้เป็นดุจเปลวเพลิง แต่ส่วนพระบุตรนั้น พระองค์ตรัสว่า ข้าแต่พระเจ้า พระที่นั่งของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระคทาแห่งอาณาจักรของพระองค์ก็เป็นพระคทาเที่ยงธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรม และทรงเกลียดความอาธรรม เพราะเหตุนี้ พระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าของพระองค์ ทรงเจิมพระองค์ไว้ ด้วยน้ำมันแห่งความยินดี เหนือบรรดาพระสหายของพระองค์ และข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในปฐมกาล พระองค์ทรงสร้างแผ่นดินโลก และฟ้าสวรรค์เป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ สิ่งเหล่านี้จะพินาศ แต่พระองค์เองทรงดำรงอยู่ ทุกสิ่งจะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์จะทรงม้วนสิ่งเหล่านี้เหมือนม้วนผ้าคลุม และสิ่งเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่พระองค์เองยังทรงเหมือนเดิม และปีเดือนของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุด แต่กับทูตสวรรค์องค์ใดเล่า ที่พระองค์เคยตรัสว่า จงนั่งที่เบื้องขวาของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ
เนื้อหาของพระคัมภีร์สิบสี่ข้อเนี่ยพูดถึงพระเยซูล้วนๆเลยนะครับเนื้อหาทั้งสิบสี่ข้อย้ำแล้วก็เน้นให้เราเห็นว่าพระเยซูนั้นยิ่งใหญ่โดยมีการนำทูตสวรรค์นะครับมาเปรียบเทียบว่าพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าทูตสวรรค์และยิ่งใหญ่กว่าทุกๆสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างในจักรวาลถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะพบว่าพระคัมภีร์หลายตอนชี้ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นมานะทรงสร้างขึ้นมาผ่านพระเยซูนะเพราะฉะนั้นพระเยซูยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแน่นอนและทูตสวรรค์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างอีกสิ่งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นพระเจ้าต้องยิ่งใหญ่และพระเยซูก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าทูตสวรรค์แน่นอนเพราะว่าทุกสิ่งที่ทรงสร้างนั้นทรงสร้างผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับและพระคัมภีร์ยังยืนยันกับเราว่าความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์นั้นไม่เฉพาะอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นพระเจ้าหรือตอนนี้เท่านั้นแต่ขณะที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็ยังคงทรงเป็นพระเจ้าเพราะในพระองค์นั้นครับพระองค์เป็นทั้งพระเจ้าและเป็นทั้งมนุษย์ตลอดเวลาขณะที่เป็นมนุษย์พระองค์ก็มีความเป็นพระเจ้าอยู่ขณะนี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าความเป็นมนุษย์ของพระองค์ในส่วนที่เกิดขึ้นเราจะเห็นใช่ไหมว่ารอยแผลรอยตะปูยังอยู่กับพระองค์ดังนั้นก็เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่ตลอดเวลาเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับตั้งแต่ข้อแปดถึงข้อที่สิบสี่ยืนยันชัดเจนแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเน้นความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ว่าเป็นการรับรองความเป็นพระเจ้าของพระองค์เพื่อเตือนเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนให้เราเรียนรู้จักการดำเนินชีวิตด้วยความไว้วางใจในพระเยซูเพราะบางครั้งเนี่ยเราเราเราอาจจะสงสัยในความยิ่งใหญ่ของพระองค์แล้วก็มีคริสเตียนบางกลุ่มบางความเชื่อนะครับไม่ค่อยไว้วางใจในพระเยซูผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เขาก็จะไม่อธิษฐานในนามของพระเยซูตามที่พระคัมภีร์สอนเขาก็จะไปอธิษฐานผ่านใครบางคนอาจจะมีอัครสาวกหรืออาจจะมีแม้แต่พระนางมารีซึ่งเป็นมารดาของพระเยซูตอนนี้ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ชี้ชัดเจนว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับแล้วก็พระองค์เป็นมนุษย์และความเป็นมนุษย์และความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่เกินความเข้าใจเกินอธิบายแล้วก็ หาหลักการทางเหตุผลเนี่ยทางตรรกะเนี่ยมาทำความเข้าใจในสมองของเราเนี่ยไม่ได้แต่ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราพระคัมภีร์สอนเราอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราก้าวเข้ามาในวิถีของพระเจ้าในวิถีของพระเยซูให้เราก้าวเข้ามาด้วยความเชื่อนะครับไม่ใช่ก้าวเข้ามาด้วยหลักการทางตรรกะหรือทางเหตุผลทางสมองนะครับเพราะเหตุผลทางสมองไม่สามารถเข้าถึงความจริงของพระเยซูคริสต์หรือไม่สามารถนำความจริงเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะทำความเข้าใจได้อย่างชัดเจนแต่ต้องมาด้วยความเชื่อดังนั้นเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าสิ่งสำคัญที่สุดประการนี้เลยนะครับก็คือว่าเราต้องเรียนรู้จักการที่จะไว้วางใจพระเยซูย้ำนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามันมาทางความเชื่อของเราและความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์เทียบเท่าพระเจ้านะครับพระองค์เทียบเท่าพระเจ้าเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้จริงๆนะครับที่จะให้เราไว้วางใจพระเยซูพระองค์เป็นคนตรัสเองนะครับถ้าเรามีพระคัมภีร์พลิกไปดูยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งพระเยซูตรัสเลยชัดเจนมากนะครับอย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลยพวกท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยเห็นไหมฮะชัดเจนนะถ้าหากว่าเราเป็นทุกข์พระคัมภีร์บอกชัดเจนพระเยซูตรัสชัดเจนว่าให้เรามาหาพระองค์ด้วยความไว้วางใจว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์เทียบเท่าที่เราวางใจพระเจ้าและได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าและในความไว้วางใจเนี่ยน่าสนใจนะพระคัมภีร์พูดว่าต้องดำเนินคู่ไปกับความยำเกรงพระเจ้าหลายครั้งทีเดียวที่เรายำเกรงพระเจ้านะครับแต่เราไม่ค่อยยำเกรงพระเยซูสดุดีหนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่สิบหนึ่งนะครับเนื้อความเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ยำเกรงพระยาเวเอ๋ยจงวางใจในพระยาเวเถิดพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเราทั้งหลายตอนที่เขียนพระธรรมสดุดีนี้คือตอนที่พระเยซูยังไม่ได้เข้ามามีบทบาทนะครับมันถ้าเรายำเกรงพระยาเวเราต้องวางใจในพระยาเวด้วยและพระองค์จะเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเราทั้งหลายนะมาถึงพระเยซูเมื่อในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งบอกว่าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าและยำเกรงในพระยาเวอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้จักที่จะวางใจในพระเยซูและยำเกรงพระเยซูอย่างนั้นนะครับวันนี้ถามจริงๆเถอะพวกเราวางใจในพระเยซูคริสต์อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากอาจจะโอเคดำเนินอยู่ทุกวันแล้วแต่เราได้ยำเกรงพระองค์แค่ไหนดูเหมือนว่าเราต้องปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องการยำเกรงพระเยซูคริสต์แล้วล่ะขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เข้าใจความจริงในเรื่องนี้ทีนี้ความวางใจเนี่ยความยำเกรงเนี่ยในภาคปฏิบัตินะครับสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนออกมาทางไหนรู้ไหมฮะเราบอกเราวางใจพระเจ้าแล้วเรายำเกรงพระเยซูแล้วเราวางใจพระเยซูแล้วไหนล่ะแสดงออกทางไหนล่ะพระคัมภีร์พูดกับเราเลยครับว่าคนที่วางใจในพระเยซูและยำเกรงพระเยซูนั้นคนนั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระเยซูเรามาดูหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สองและก็ข้อที่สิบสี่นะครับอ่านสักสองข้อหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสองบอกว่าตามที่พระเจ้าพระบิดา ได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าและพระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์เพื่อจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์และได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์และข้ามมาดูข้อที่สิบสี่ครับบทที่หนึ่งบทเดียวกันเช่นเดียวกับบุตรที่เชื่อฟังอย่าประพฤติตามกิเลสตัณหาอันเกิดจากความโง่เขลาของพวกท่านในอดีตดังนั้นถ้าหากว่าเราวางใจเราต้องยำเกรงและถ้าเราวางใจและยำเกรงมันแสดงออกนะครับในชีวิตของประจำวันของเราคือเชื่อฟังพระองค์และจบลงด้วยการนมัสการพระองค์ดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระเยซูนะครับจากบทเรียนบทนี้ยืนยันกับเราว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและให้เราเรียนรู้จริงๆวางใจพระองค์ยำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระองค์และนมัสการพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงในพระธรรมฮีบรูบทที่หนึ่งนี้ที่ช่วยเรามั่นใจว่าเมื่อเราเข้ามาในพระองค์เชื่อในพระองค์ศรัทธาในพระเยซูคริสต์เรามาถูกทางและเรามาถูกพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เรามีความมั่นใจเช่นนี้เพราะว่าพระคำของพระองค์ยืนยันเช่นนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะได้ไปถึงคนมากกว่านี้ถ้าอยากจะมีส่วนร่วมจริงๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับและถ้าอยากจะมีส่วนร่วมมากกว่านั้น CGN Thai ถวายทรัพย์ครับถวายเลยและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคืออธิษฐานเผื่อเจ้าหน้าที่เผื่อโครงการเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างและการเดินทางไปถ่ายทำอาจารย์ทั้งหลายที่มาถ่ายทำอธิษฐานนะครับทั้งสามอย่างนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามถวายทรัพย์และอธิษฐานครับอาเมน